เอาเอาทั้งตัวเพราะมีบางอยู่ ข้างในวัดไม่ค่อยสวยเลย ดูคนที่ อืมแฟนต้นต้นกอไผ่ด้วย วัดอะ
ครับสวัสดีครับ ที่นี่ก็คืออำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับ จังหวัดสุโขทัย ก่อนจะเข้าอำเภอทุ่งเสลี่ยม เอ่อ ประมาณ สี่ห้า กิโล ปรากฏว่าเห็นทุ่งนาครับ แหมมันอดไม่ได้ที่จะมาถ่ายทุ่งนานะครับ
ก็ มันเป็นเอ่อมันเป็นสัญชาตญาณฮะเห็นนาแล้ววิ่งเข้าใส่เลยครับ <laughs> แต่บังเอิญทุ่งนาที่นี่ ผมไม่เห็นแหล่งน้ำนะครับ ไม่เห็นแหล่งน้ำไม่เห็นบ่อสเมิร์ฟก็คือ ก็คงจะเป็นเอ่อฝนตกงวดที่แล้วนะติดต่อกันหลายวันก็คงจะเตรียมดินแล้วก็หว่านเลยครับ ก็คงจะรอฟ้ารอฝนอย่างเดียวแล้วเพราะว่าคลองไส้ไก่ก็ไม่มีน้ำมาหล่อเลี้ยงครับ แล้วก็ นี่เป็นภูเขาฮะ ลูกภูเขาลูกเตี้ยๆก่อนที่จะเข้าสู่อำเภอทุ่งเสลี่ยมครับผม ก็ จะว่าดอนก็ดอนนะฮะ จะว่าโคกก็หรือก็ จังหวัดสุโขทัยก็น้ำท่วมซ้ำซากครับ น้ำแม่น้ำยมที่ผมผ่านมาเมื่อกี้ก็เหือดแห้งครับ เออ ลมค่อนข้างแรงครับ ผมก็เลยต้องมาใส่เสียงที่หลัง เพราะมันมีเสียงลมดังฟู่ว่าฟู่ว่ามา เดี๋ยวผมขอ เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวสักพักจะเดิน เดินต่อไปอีกนิดนะฮะ ก็สภาพรอถ้าฟ้าฝนไม่ตกลงมานี่คือ เอ่อ ก็คงจะ จะได้กินข้าวลำบากนะ ดูดูแล้วครับ เพราะว่า เป็น เป็นดินแห้ง แห้งแห้งเลยครับ ก็เป็นที่สุดลูกหูลูกตาฮะ ก็ต้องเดินกลับมาเพราะว่าเดินต่อไปก็ไม่มี ทุ่งนาให้ให้ถ่ายนะครับ นี่ก็คงจะเป็นการเตรียมดิน เตรียมดินเพื่อที่จะรอการทำนาในระลอก ระลอกนี้แหละครับ ก็ หว่านแห้งได้ก็ผมเห็นก่อนหน้าที่จะมาถึงตรงนี้เขาก็หว่านแห้งกันนะครับ ไม่สู้ดีเท่าไหร่ฮะ เพราะว่า เอ่อ เราเดาไม่ได้นะฮะ หว่านแห้งไปแล้ว ฝนไม่ตกก็จะเกมเลยฮะ เกมเลย ภูเขาลูกเตี้ยๆนี่ผมก็ติดใจ ติดใจไม่เคยเห็นภูเขาใกล้ๆขนาดนี้สักที <laughs> ถ่ายแล้วถ่ายอีก <laughs> ก็ใกล้ถนนใหญ่ฮะ ทางด้านหน้าเป็นภูเขาเป็นทุ่งนาฮะ ด้านหลังเป็นติดถนนใหญ่ฮะ เป็นถนนที่จะเข้าสู่อำเภอทุ่งเสลี่ยมครับ อีก ยี่สิบห้า กิโลครับ นี่ก็คือภูเขา ข้างหน้าซึ่งผมกำลังจะไปกันครับ มาแล้วต้องไปให้ถึงครับ แต่เดี๋ยวดูอีกทีฮะ วิ่งต่อมาอีกนิดหนึ่งฮะ วิ่งต่อมาอีกนิดหนึ่งก็ มา สะดุดที่นา นา คงจะมีทุนพอสมควรนะสูบน้ำ ใส่ แต่ตอนนี้หว่านไปแล้วครับ หว่านไปแล้ว ตรงนี้เป็นทางเข้าบ้านน้ำด้วนฮะ ซึ่ง ฝั่งหนึ่งก็จะทำนา ฝั่งหนึ่งก็ยังไม่ได้ทำอะไรฮะ นี่คือทางเข้า บ้านน้ำด้วนฮะ ดูแล้วถ้าเข้าไปใกล้ภูเขาเราคงไม่ได้ภาพวิวภูเขา <laughs> ก็เลยขอยืนถ่ายวิวภูเขาตรงนี้ฮะ แหมเราเป็นคนพื้นลุ่มฮะ มาเห็นภูเขานี่ ก็ลูกไม่ใช่เล็กๆ ลูกใหญ่โตจริงๆครับ ข้างทางก็ ปลูกเป็นทางเข้าวัด ป่าอะไรสักอย่างฮะ ก็ เนี่ยฮะ สองข้างทางก็จะเป็นลักษณะนี้ ถ้าเป็นสวนก็สวนไปเลยฮะ ถ้าไม่ใช่สวน พื้นที่จะทำนาก็คือ ทำนาปีฮะ ไม่ใช่นาปัง นี่คงรอทำนาปีอยู่ฮะ ถ้าฝนงวดนี้มาหนักๆก็ไม่แน่ฮะ อาจจะได้ น้ำฟ้าน้ำฝน
นี่คือป่าพุทรานะครับ ป่าพุทราสวยๆเลยครับ ตัดแต่งพุทรา เป็นแถวเป็นแนวเลยครับ นี่คือ ต้นพุทราของชาวบ้านนะ นี่ก็คือไร่พุทราครับ ก็จะเหลือโคนต้นไว้ครับ พอพุทราเขาออกลูกเสร็จแล้วเขาก็จะตัดกิ่งทิ้งครับ แล้วปีต่อไปก็จะ เป็นต้นขึ้นมาใหม่ครับ นี่ครับ สวนพุทรา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพุทราพุทรานมพุทรานม ก็จะติดอยู่กับลำคลองครับ คลองสวยเลยครับ โอ้ มีสะพานด้วยครับ <laughs> สะพานสวยเลย นี่เป็นหลังวัดขอนซุงนะครับ ทางเข้าวัดขอนซุงก็จะมียักษ์สองตนนะเป็นท้าวเวสสุวรรณ ยืนคู่กันอยู่หน้าวัด นี่ก็จะเป็นคลองน้ำครับ ข้างคลองน้ำก็จะมีป่าพุทรา สวยเชียวครับป่าพุทรา
สรุปว่าไม่ได้ไปทุ่งเสลี่ยมครับ น้ำมันไม่พอครับ
ท้าวเวสสุวรรณก็คือยักษ์นั่นเอง กูมาปัดป่อยเว้ย กู กูปัดป่อย เอาไอ้ห่าเสียงเข้าไปในคลิป
ตัดออกไง
เดี๋ยวตัดอ่ะ สวัสดีครับ นี่ก็เป็น สวนพุทรานะครับ จังหวัดสุโขทัย เป็นแหล่งผลิตชาวสวนครับ เป็นชาวสวนจริงๆครับ แล้วก็มีทั้งสวน ผมก็เพิ่งจะรู้ว่าเขาปลูกพุทราได้ที่จังหวัดสุโขทัย อำเภอ ทุ่งเสลี่ยม เนี่ยครับ สวยไหมครับ เป๊ะเลยครับ สวยมากครับ ถามผมว่าสวยไหมครับ สวยครับ ผมจะลงไปดีไหมเนี่ย เขาจะให้ผมลงไหมเนี่ย อืม สวยจริงๆครับ โอ้โหครับพุทรา ถ่ายกลางแดดเปรี้ยงๆเลยแปะแดดร้อนๆเลย นี่คือสวนพุทรานม ตอนนี้ก็กำลังทำต้น เอ่อ ทำ เอ่อ ให้เขาแตกกิ่งใหม่อยู่ครับ เขายังไม่ได้ติดลูกครับไม่ติดแต่ว่าถ้าเราบำรุงดีๆดอกเยอะเราก็ได้อยู่แล้วครับ รู้สึกว่าเกษตรกรเพิ่งจะพรวนดินไปนะฮะ ยังสวยอยู่เลยครับ โอ้สวยงามมากครับ สุดยอดเลยครับ เป็นแถวเป็นแนวเลยนะครับ นี่ครับผมพาเดินไปทีละล่องทีละล่องทีละล่อง ผมก็จะอยู่บน บนข้างทางนะครับ ซึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นป่าอ้อยฮะ เป็นป่าอ้อยที่สมบูรณ์ สวยงามฮะแล้วก็มีนาขั้นอยู่ครับ นาที่ ก็จะเป็นป่าหญ้าครับ เป็นข้าวที่หว่านไปแล้วนะฮะรอฟ้ารอฝนอย่างเดียวครับ ถ้าฟ้าฝนไม่มาก็โอ้ พูดพูดยากครับเพราะว่า ฟ้าฝนไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวขอดูอีกทีครับ ขอดูใกล้ๆขอดูชัดๆอีกทีครับสำหรับป่า พุทราป่าพุทรา นี่ครับก็เป็นการไถ ไถพรวนดินครับไถพรวนดิน เนี่ยครับจะเป็นร่อง สวยอย่างนี้เลยนะครับ นี่ฮะมองกันใกล้ๆนี่คือต้นพุทรานะฮะกำลังจับดอกฮะ กำลังจับดอกเลยครับ นี่ก็จะเป็นสวนพุทราพุทรา ต้นไทร ป่าไทรทั้งนั้นเลยไทรงาม สมควรแล้วมีแต่ต้นไทรเต็มไปหมดเลย วัดนี้เรียกว่าวัดไทรงามครับ มีแต่ต้นไทรเต็มวัดเลยครับ สถานที่วัดไทรงามก็จะมีโอ้ขนาดใหญ่ครับเนี่ยครับ ใหญ่มากครับ แล้วก็ไม่ได้มีต้นเดียวครับ มี สองสี่ หกแปด แปดต้นสิบต้น เรียงรายครับ ก็ ครึ้มครึ้ม